สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือจะโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละ สองร้อย บาททุกรายการนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ปิด สาม รายการ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าปิดองค์เดียว สองร้อย บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งวันนี้เริ่มกันที่พระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะ สมเด็จมีต่อโค้ดนะคะ หนูไม่รู้ว่าเขากดเป็นโค้ดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวซูม เดี๋ยวส่องให้ดูนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเหมือนรูประฆังนะคะ ข้างๆองค์พระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะนี่นะคะ ด้านหลังเนื้อผิวพระนะคะ ประมาณนี้เลย องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะรายการที่สามนะคะ องค์นี้เหมือนมีรอยตายางนะคะนี่ เป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้านะคะ รายการที่หก พระซุ้มกอ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นสมเด็จโตนะคะ รายการที่แปดนะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นเหรียญทรงหยดน้ำนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ น่าจะหลวงปู่ทวดนะคะ ใช่ไหม ไม่มั่นใจนะคะ องค์นี้นะคะ หนูไม่มั่นใจนะ เนี่ย เป็นทรงแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพ่อปานนะคะ น่าจะขี่พญาครุฑนะคะ ดูเนื้อผิวสวยๆเลยนะคะ องค์นี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นปลดหนี้ปีสองห้าสามเจ็ดนะคะ เป็นรูปทรงรูปดาวนะคะ ต่อไปนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอจัดพื้นที่เรียงพระแป๊บหนึ่งนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เหรียญปลอดภัย รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ เหรียญอุดมสมพร รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่ออุ่น ที่ระลึกสร้างกุฏิสงฆ์สองห้าสี่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปด เหรียญหลวงพ่อผางนะคะ ปีหนึ่งสอง รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อหลิวรุ่นพิเศษนะคะ วัดสนามแย้ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เหรียญเจริญพร ท่านพ่อเขียนวัดกระทิงจังหวัดจันทบุรีนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ เหรียญเหลือกินเหลือใช้นะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ องค์นี้ไม่ทราบชื่อนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ หลวงพ่อปานขี่ไก่นะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ หลวงพ่อปานขี่หนุมานนะคะ องค์นี้เนื้อผิวจะมีรอยปิดทองนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมเนื้อโลหะนะคะ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายเนื้อผิวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญปู่อนันตนาคราชนะคะ รุ่นมหาโชคนะคะ เป็นเหรียญพญานาคนะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ปิดตาหลังแบบนะคะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นเทพทันใจรวยทันตานะคะ มหาราบ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ชุดพระหลวงพ่อเงิน รุ่นฉัตรมงคลนะคะ วัดบางคลาน ปี สองห้าสามห้า นะคะ รับพระไปสามองค์นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเจ็ด เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่สิบเจ็ด นะคะ สี่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ หลวงพ่อโตนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ หลวงพ่อโตเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องด้านหลังจะเป็นเหมือนรอยกดๆอะไรแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า องค์นี้เป็นพระหูยานนะคะ พระหูยานรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ของ อี พี นี้นะคะ สมเด็จเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ ไอ้ที่รอยแดงๆนี่น่าจะเป็นรอยยางนะคะ ยาง อุ้ย ข้างหลังเป็นตลับปิดนะคะ อันนี้เขาน่าจะใช้งานแบบว่าอาจจะใส่มาจนเก่าเลยนะคะ เนี่ยไอ้สีคราบแดงๆนี่จะเป็นคราบ เขาเรียกว่าแผ่นยางรองหรือเปล่านะคะนี่ เป็นขุยๆออกมาแล้วนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ นี่โทรติดต่อเบอร์โทรนี้ได้เลย แอด ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือว่าจะสแกนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ